สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม กลับมาชมฝั่งของ บ่อดินนะครับ ฝั่งของรถแบ็คโฮโกเบโก้ SK 140 LC Super X ทีมงานอินตานกันต่อนะครับ ปล่อยตัวไปแล้วครับ คันแรกเลย โอ้ไปแล้ว ขุดกันอยู่ที่หน้าเทศบาลตำบลยะวึก อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ คนขับก็คือพี่เชิดสุดหล่อ จอดรอแล้ว วิ่งไปเท ในโรงเรียนนะครับถมสระโรงเรียนบ้านยะวึก ใกล้ๆนี่แหละครับไม่ถึง500 เมตรครับ วิ่งอยู่4คัน ทีมงานอินตานดำแต่ง ทีมงานรถไฟนอกราง รถไฟนอกรางยังไงนี่ครับดูสิครับไฟเต็มไปหมดเลย จัดจ้านในทุกๆย่านครับสำหรับทีมงานอินตาน ชุดนี้ก็จะเป็นชุดใช้งานครับ ผู้บริหาร ก็คือ เท่าแก่เสาสุดหล่อครับ ดินนี้ก็จะเป็นดินทราย ที่เทเราเห็นมาแล้วครับ บ่อดินเราเห็นไปแล้วคลิปหนึ่งนี่คลิป2ที่บ่อดินแห่งนี้ จัดกันโหดๆ จัดกันมันๆ ปล่อยตัว ลั่นดีเหลือเกิน จอดรออีกแล้วพี่เชิด เสียพลมาแล้ว ดูกันเพลินๆเลยครับ ทีมงานอินตานี่ก็ทำงานกระฉับกระเฉงว่องไว รถใหม่ๆทั้งนั้น นะครับทุกสิ่งทุกอย่างคล่องตัวไปหมดเลย ไปแล้ว เสียพล คนชอบเด้า ฉายาใหม่ ยกปุ้งกีรอแล้วครับ พี่เชิด โอ้ไล่ตูดกันมาเลยครับไล่ตูดกันมาครับ ทานฟอร์เมอร์นำหน้า ฮีโน่ไม่กล้าตามหลัง ปล่อยตัว วิ่งวนกันอยู่แบบนี้แหละครับ ดูเพลินละครับดูทั้งวันก็ไม่เบื่อละทีมงานนี้ หนึ่งละ ความสวยงาม ดูแล้วสบายตาครับดูแล้วยิ้มตาม อินในความหล่อเลย สองก็ทำงานเนี่ย คล่องแคล่วว่องไวครับ มีเป็นทีมงานวัยรุ่น ทีมงานวัยรุ่นทีมงานหนุ่มหน้าตาดี โดยเฉพาะ ถ้ามีสาวๆอยู่ แถวๆนี้นะเห็นไหมครับขับรถผ่านไปเมื่อกี้ พี่เชิดนี่เปิดแต่ เดี๋ยวหกล้อก็นึกว่าเฮ้ยเต็มแล้ววิ่งออกเลย พูดยังไม่ทันขาดคำเลย สาวขับผ่านนี่พี่เชิดนี่เปิดแต่อย่างเดียว เปิดแต่แซวสาว หนุ่มๆขับผ่านเปิดแต่ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาเอาก้อนหินขว้างเอา เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้ สาวๆสวยๆนี่แนะนำว่าให้อยู่ห่างๆไว้ครับ แล้ว ท่านจะปลอดภัย ไม่งั้นแล้วเสร็จทุกรายแน่นอน ถ้าเห็นหน้าคนขับหกล้อคนขับรถแมคโครเนี่ย โสดๆอยู่นะครับสาวๆเนี่ย รับรองได้ผัวทุกราย ทีมงานนี้ เดี๋ยวเราจะจากลากัน ปล่อยตัวไปแล้ว ก็จากลากันเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้ามาว่ากันใหม่ครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ